สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีที่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยได้อภิปรายในสภาต่อเรื่องของการ ต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยนะครับแล้วก็ไป ต่อว่าต่อขานพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็ใช้ ลักษณะ กริยาวาจา ที่ไม่ค่อยจะสุภาพมากนัก ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้ขึ้นตอบข้ออภิปรายของนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรในสภาแล้วก็มีบางช่วงบางตอนเนี่ยครับที่ทางด้านพลเอกประยุทธ์นั้น ได้ตอบกลับไปยังนายยุทธพงศ์เป็นการสอนมารยาทเนี่ยนะครับให้กับนายยุทธพงศ์เพราะว่านายยุทธพงศ์นั้นเนี่ยนะครับ แสดงกริยาบอกว่าไม่น่าฟังไม่น่าดู เพราะฉะนั้นกรุณารักษามารยาทด้วย รู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาด้วยตนคิดว่าท่านถูกเขาเรียกว่าสสผู้ทรงเกียรติแต่ถ้าทำตัวแบบนี้เหมือนนักเลงข้างถนน พลเอกประยุทธ์นั้นยังบอกอีกนะครับว่ากรุณาให้เกียรติกันบ้าง ตัวเองนั้นไม่เคยไปก้าวล่วงอะไรทางด้านโจ้ยุทธพงศ์จรัสเสถียร การใช้คำพูดใช้กริยาที่ไม่เหมาะสม มันเป็นเรื่องของสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุล ล่าสุดนั้นเนี่ยครับ ดร.เสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ทางด้านคุณเสกสกลบอกแบบนี้ นะครับบอกว่าการลุกอภิปรายของนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยการอภิปรายเนี่ยก็บอกว่าควรจะสร้างสรรค์ในเนื้อหาเสนอแนะแนวทางแก้ไขให้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นไม่ว่าเรื่องใดๆนายกเองก็ยินดีรับฟังแล้วก็ พร้อมที่จะทำตามข้อเสนอแนะในทุกเรื่องแต่ตนกลับมองว่าก็มีสสบางคนที่อภิปรายสร้างสรรค์ใช้เนื้อหาวาจาที่ให้เกียรติต่อนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรี และไม่ให้เสียภาพพจน์ภาพลักษณ์ต่อสภาอันทรงเกียรติถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีต่อเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไป ตรงนี้เนี่ยดร.เสกสกลบอกว่าตัวเองนั้นขอชื่นชม แต่สุภาษิตคำพังเพยไทยที่ว่าสำเนียงสอภาษากริยาสอสกุลยังใช้ได้สำหรับนายโจ้ยุทธพงศ์สสคนนี้ตนติดตามการอภิปรายทุกครั้งไม่เคยปรับปรุงนิสัยยังใช้พฤติกรรมคำพูดที่ไม่ให้เกียรติสภาอันทรงเกียรติและยังไม่ให้เกียรติในศักดิ์ศรีความเป็นผู้แทนของประชาชนใช้วาจากักขระสามหาวก้าวร้าวยังกับนักเลงอันธพาลหรือกุ้ยข้างถนนมากกว่าที่จะมาเป็นผู้แทนของประชาชนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชนและประชาชนทำลายภาพลักษณ์ของสภาอันทรงเกียรติไม่น่าเชื่อถือนายคนนี้ก็จะ แม้ถึงเคยเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีคงได้ดีเพราะเป็นแค่สุนัขในคอกที่คอยเลียตีนเลียเท้าเจ้าของคอกสุนัขเท่านั้นเผื่อฟลุกอีกรอบว่าเจ้าของคอกสุนัขจะตอบแทนให้รางวัลสามารถเห่าหอนฝ่ายตรงข้ามแบบน้ำลายฟูมปากเหมือนหมาบ้าเพื่อที่จะเอาใจเจ้าของคอกที่อยู่แดนไกลยังหวังฟลุกแบบลมๆแล้งๆอีกรอบรับอาหารก้อนโตสมหวังดังใจนั้นใช่ไหมเป็นคำถามที่ตนและก็ประชาชนสงสัยฝากถามมาอย่างโจ้ ยุทธพงศ์จรัสเสถียรนี่เป็นสิ่งที่ดร.เสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นได้ตอบโต้และก็ตั้งคำถามไปยังทางด้านโจ้ยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามของพรรคเพื่อไทยในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยครับ